สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เย็นวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ร่วมกับปฐม Organic Living จากโครงการ Rayong Organic Living ชูแนวทาง จี ซี Circular Living ด้วยผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี ร่วมกับพันธมิตรและปฐม Organic Living แถลงข่าวความร่วมมือโครงการ Rayong Organic Living โดยใช้องค์ความรู้ผสมผสานภูมิปัญญาไทยแบบดั้งเดิม รวมไปถึงการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาใช้ในการพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ไทย ภายใต้แนวคิด ออร์แกนิกและ Circular Living นายรัฐศาสตร์ชิดชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมกล่าวว่า จังหวัดนครปฐมสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรอินทรีย์ โดยส่งเสริมการพัฒนาทักษะและองค์ความรู้ของเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ให้มีความสุข ความมั่นคง มั่งคั่ง และพัฒนาให้เป็นสังคมเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืน โดยสามพรานโมเดล นับเป็นต้นแบบความสำเร็จที่เป็นที่ยอมรับของการสร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ในจังหวัดนครปฐมที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยง ตั้งแต่การผลิต เพาะปลูกวัตถุดิบด้วยมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่ดี ไปจนถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากล ซึ่งเป็นที่น่ายินดีที่ได้เห็นภาคเอกชน ในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดระยอง ร่วมกันเป็นพันธมิตรในการพัฒนาและขยายผล เพื่อสร้างสรรค์โครงการดีๆ สนองนโยบายของภาครัฐและหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายความร่วมมือ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนของทั้งสองจังหวัด ให้ขับเคลื่อนอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ดอกเตอร์คงกระพันธ์อินทระแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ ของ จี ซี ได้กล่าวว่า จี ซี ได้เห็นความสำคัญของการส่งเสริมอาชีพ และการสนับสนุนการใช้ชีวิตแบบยั่งยืนให้แก่ชุมชน ในพื้นที่จังหวัดระยองมาโดยตลอดโดย จี ซี เล็งเห็นความสำคัญของห้วยมหาด ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่สามารถดำเนินการเพาะปลูกตามหลักเกษตรอินทรีย์ที่ได้มาตรฐาน จึงได้เข้าไปร่วมพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรอินทรีย์กลุ่มหอมหาด เพื่อปลูกพืชพื้นถิ่นระยอง และจะนำผลผลิตนั้นมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ลุฟลา ด้วยการแปรรูปวัตถุดิบโดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลุฟลา ซึ่ง จี ซี ได้ให้การสนับสนุนและยกระดับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของลุฟลาสู่มาตรฐานระดับสากลมากกว่า สิบ ปี
ทาง จี ซี นะครับ พี ที ที Global Chemical เนี่ยก็ได้ ร่วมมือกับทางปฐมนะครับ ก็เป็นความร่วมมือของสององค์กรนะฮะที่มีความเชื่อเรื่องความยั่งยืนนะครับ จี ซี เนี่ยเน้น Circular Living นะฮะ ทางปฐมเนี่ยเป็น Organic Living นะฮะ
Organic Living
วันนี้เราเลยมีทั้ง Circular ทั้ง Organic เลยนะครับ ก็มาร่วมกันโดยการ เริ่มตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางนะครับ ก็คือ จี ซี เนี่ยเราอยู่ระยองอยู่แล้วนะฮะ ดูแลทางระยองนะครับ ทางปฐมเนี่ยก็เน้นทางนครปฐมมาเจอกันได้ยังไงนะครับ คือที่ระยองเนี่ยเรามีการ ส่งเสริมฮะให้ที่ห้วยมหาดเนี่ยนะครับ ทำทำเกษตรออร์แกนิกใช่ไหมฮะ แต่ทางปฐมเนี่ยก็มาช่วยให้องค์ความรู้นะฮะทำให้เกษตรอินทรีย์เนี่ย มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ดีขึ้นนะครับ เน้นเรื่องความยั่งยืนให้ผู้มีส่วนร่วมนะฮะทั้งด้านเกษตรด้านการแปรรูปต่างๆเนี่ยได้ได้มีอาชีพมีรายได้ แล้วก็อันนี้ในช่วงหลังโควิดใช่ไหมฮะถ้าเราเคยคุยกันหลายๆรอบจำได้ว่าเรื่องความยั่งยืนเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้าง ความแข็งแรงของของทั้งชุมชนของทั้งองค์กรในประเทศเนี่ยให้สามารถทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ด้านนายอนักนวราช ผู้อำนวยการปฐมออร์แกนิกลิฟวิ่งกล่าวว่าปฐมออร์แกนิกลิฟวิ่งมีการนำร่องและมีรากฐานการผลิตด้วยวัตถุดิบอินทรีย์พื้นถิ่น เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ไทย ผสมผสานภูมิปัญญาไทยแบบดั้งเดิม เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยมีสามพานโมเดล เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม เป็นต้นแบบในการทำโครงการโดยปฐมออร์แกนิกลิฟวิ่งจะเข้ามาให้ความรู้ในด้านการทำเกษตรอินทรีย์ แก่เกษตรกรกลุ่มหอมมหาด รวมถึงแนะนำองค์ความรู้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์อินทรีย์แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มลุฟลา และจะนำวัตถุดิบอินทรีย์ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มลุฟลาได้แปรรูปขั้นต้น มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์สี่ชนิดได้แก่ แชมพู สบู่เหลว ครีมบำรุงผิว สบู่ล้างมือ และสนับสนุนการขายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวออกสู่ตลาดและผู้บริโภคตามช่องทางการขายที่มีอยู่ โดยจะสนับสนุนและขับเคลื่อนแนวคิด Organic Living และ Circular Living ต่อไป
คือทาง จี ซี เนี่ยนะครับมีเขาต้นน้ำเขาห้วยมหาดที่เป็นเขาที่ทาง จี ซี ช่วยดูแลอยู่กับฐานเรือกับเป็นสี่ภาคส่วนนะครับทีนี้เรามองว่าที่นี่เป็นแหล่งวัตถุดิบที่น่าสนใจและที่มีค่ามากกับทางระยองนะครับก็เป็นการที่รวมกลุ่มเกษตรกรชื่อกลุ่มหอมมหาดนะครับรวมกัน นำวัตถุดิบเนี่ยนะครับมาแปรรูปนะฮะโดยลูฟาล่านะครับโดยวิสาหกิจชุมชนลูฟาล่า หอมมหาดปลูกลูฟาร่าแปรรูปขั้นต้น ส่งให้ปฐมเนี่ยที่เรามีโรงงาน จี เอ็ม พี อยู่แล้วที่นครปฐมเนี่ยนะครับแปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์ สบู่สบู่เหลวแชมพู hand wash โลชั่นนะครับเป็นเป็นแล้วโดยใช้วัตถุดิบจากระยองนะครับมาทำ ที่สำคัญเนี่ย ผลิตภัณฑ์ชุดนี้พอขายจำหน่ายได้ผ่านช่องทางการตลาดของไม่ จี ซี ก็ปฐมเนี่ยเรามีมอบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับไปให้ชุดต้นน้ำคือทางวิสาหกิจชุมชนลูฟาร่าแล้วก็กลุ่มหอมมหาดด้วยครับ การที่มาร่วมผลิตภัณฑ์ให้ยั่งยืนด้วยกันนะครับทำให้โดยใช้เกษตรอินทรีย์เป็นเหมือนเป็น tool ที่ทำให้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำยั่งยืนเนี่ยผมมองว่าจะช่วยขยายผลแล้วก็ทำให้เกิดสังคมอินทรีย์ขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่สององค์กรแต่มองว่าสังคมอินทรีย์เนี่ยเกิดขึ้นได้ระหว่างสองจังหวัดทั้งนครปฐมกับระยองด้วย